สวัสดีค่ะมากินข้าวกับยายกันเถอะ
แกงอะไรแล้วยายดอกไม้
แกงปลา
ปลาอะไรอะ
ปลาขยง
แป่งขยาแล้วมีอะไรอีก
มีข้าวหมก
หกหมอ
แล้วมีผัดแตง
ผัดแตงเนี่ยผัดหอมใหญ่
อ๋อผัดหอมใหญ่
เออ หอมใหญ่ไม่ใช่หอมเล็กใช่ไหม
เออ
อ้าวมากินข้าวกันเร็วทุกคน
มากินข้าวด้วยกัน
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
มา
ฮะ
มึงกินแล้ว
ยังเลยจิ
ผมอะไรจะกิน
หิวเนี่ย
ก็กินที่นะ
รอพี่ดอกไม้กินก่อน
อืม
ผัดหอมใหญ่นะอร่อยใส่เนื้อไก่ใส่ไข่ ใส่อกไก่ แล้วก็ใส่ไข่
อืมอร่อยเนี่ย
อร่อยไหม
อืม
อร่อยหอมหวานอร่อย กินเข้าไป เดี๋ยวจะแกะเนื้อปลาให้หน่อย แป้งขยาเนี่ยกินแป้งขยาไหม
อืม
ปลาขยงมันตัวน้อยไปหน่อย แต่ก็โอเค อืม เนื้อปลากินเยอะๆ เอาห่อหมกหน่อยเนาะ
อืม
ห่อหมกห่อแมกในเนื้อปลาเนี่ย อืม เอาใบยอไหมเคี้ยวไหวไหมยุ่ยใบยอก็ยุ่ยย้าย
อยู่ได้
กินใบยอมั่ง บีเละๆหน่อย ใบยอก็บีให้อ่ะ เขาก็นึ่งเละอยู่แล้ว เนาะมันก็เละอยู่แล้วเนาะใบยอเนาะ
อืม เอ๊ะ
เละอืมดี ห่อหมกเจลินไงเขานึ่งเละดี ปลาขยงตัวนะ แป้งขยาเนี่ย อุ้ยมีไข่ด้วย ตัวน้อยแต่มีไข่ยายเหนื่อยทุกคน ตัวน้อยแต่มีไข่นะจ๊ะ กินหลายๆอย่างกับข้าวอ่ะ กินกับเยอะๆ อืม
เป็นกลางวันอย่างเงี้ย
ฮะ
กลางวันหรือเช้า
เช้า อ้าว หลงเวลาอีกแล้วไง
มันก็ไม่รู้ว่า
มื้อเช้าจ้ะคุณยาย
อืม
เก้าโมง ก็กินงี้ทุกวันนะ ร้องเพลงจนลืมได้เหรอ ร้องเพลงจากกระเช้าแล้วเพิ่งหยุดทุกคนเอ้ยเฮียดอกไม้อะ
เห็นก็ร้องเพลงเหนื่อยนะมึง
เหนื่อยเหรอเหนื่อยแล้วร้องทำไมอ่ะ
อ้าวร้องเหนื่อยมากๆมันจะได้มีแรง
อ๋อร้องเหนื่อยมากๆจะได้มีแรงอืม เห็นก็ร้องเพลงก็เหนื่อยแต่ร้องเหนื่อยมากๆจะได้มีแรงเออเหมือนออกกำลังกายอะเนาะ
ออกกำลังอะ
ออกกำลังเออออกกำลังกายก็เหนื่อยแต่ได้ประโยชน์อืม ยายฉันเข้าใจนะนึกเขายายฉันไม่กลัวเหนื่อยแล้ว
อืม
บางคนก็ห่วงยายไงให้ยายร้องทำไมเยอะยายเหนื่อย จะให้นอนอยู่อยู่เฉยๆไม่เหนื่อยไม่ดีนะยายเนอะอืม
อืม เหนื่อยที่สุดเลยอะ
เหนื่อยที่ดีอะเออเห็นแล้ว
กำลังแข็งแรง
แรงแข็งแรงอืมฟังไว้นะ บางคนเขามาว่าฉันไง ให้ยายร้องทำไมมากอะไรเงี้ย ฉันไปบังคับเขาเมื่อไหร่แล้วเขาร้องเขาเอง <laughs> ใช่ไหมยาย
เห็นไปร้องเพลงนั่นเหนื่อยนะมึง
เออเหนื่อยเหนื่อยแต่แข็งแรง
อืม
เนาะ ยายเขาก็ออกกำลังกายของเขาอะ
ออกกำลังอะ
อืมบางคนเขาหมั่นไส้ฉันไง บอกให้ยายร้องเพลงทำไมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงอืมเขาอยากจะลองฉันไปห้ามปิดปากเขาได้ไหมใช่ไหมยาย <laughs> พูดกันไป อืมเหนื่อยเหนื่อยแต่แข็งแรงฟังเขาสิเออ แกจะว่าไงกันพวกแกเนี่ย
กำลังอะ
<laughs> ออกกำลัง
อืม
อืม ใช่ ใครออกกำลังไม่เหนื่อยมั้งเนาะออกกำลังกายมันก็ต้องเหนื่อย
อืม
แต่ได้ประโยชน์ใช่ไหม
อืม
อืม ผัดหอมก็อร่อยใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ผัดนานแล้วผัดหอมใหญ่ทุกคน ผัดเละๆหน่อยใส่ไข่ใส่เนื้อไก่ใส่อกไก่แล้วก็
อืม
ใส่ไข่ลงไปด้วยเหมือนละกอเลยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมยายนึกว่าผัดละกอหวานกว่าละกออีกหอมใหญ่อะใช่ไหม
อืม
กินไล่หวัดดีด้วยใช่ไหม เอาใบยอยไหมจะบี้ให้
อืม
เอาใบยอยไหมจะบี้ให้เอาไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อืม
ไหนดูสิ โอ้โหหมดแล้วจริงด้วยนี่ เก่งเว้ยยายเนี่ยเอาสด ตักนี้กินนิดหน่อยนึง อืม นี่ กินไปเลยตามสบายจะตักยังไงก็ จะช้อนกลางช้อนเก่าช้อนใครก็กินไปเถอะ อืม เรียบร้อย
ผมหมกครูมึงทำไว้นั้นไม่ได้
อ้าวเหรอ อืม ก็ยีดอกไม้ด้วยอ่ะ ใครจะมาสู้ฉันทำได้ <laughs> ทุเรียนยังมีครึ่งเม็ดเอาไหมเล่า
เอาไว้กลางวัน
เอาไว้กลางวันใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม
อืม
อืมโอเค
มาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลให้หายโรคหายภัย ให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไปอายุยืนยาวเก้าร้อยปี
สาธุจ้ารับพรจากยายกันทุกคนนะจ๊ะอืม
ได้เงินได้ทองเงินไหลกองทองไหลมา
ขอ ขอให้สมพรปากนะจ๊ะคุณยายสาธุ
ให้ถูกหวยรวยเงิน
หลานน้อมรับพรจากคุณยายเนาะอืมขอให้คำจากปากยายเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์เออให้อายุยืนให้ถูกหวยรวยเงินเนาะยายเนาะ สาธุจ้า ต่อไปก็เป็นรายการอะไรกินยา
กินยา
กินยาแล้วก็นอนพักมั้งนะหยุดร้องได้แล้วนะวันเนี้ย
ยังแล้ว
เมื่อเช้ารีร้องเยอะอ่ะ
เยอะเลยละออกแรง
นั่นแหละออกแรงการออกกำลังกายของยายคือการร้องเพลงใช่ไหม
หาบอะไรไม่ไหวอ่ะมันก็ตรงนี้เอง
เออหาอะไรไม่ไหวก็ต้องใช้
เอา ร้องเพลงก็เหนื่อยนะ
เออ
เออนะมันเหนื่อย
เหนื่อย
เออ
เหนื่อยแล้วร้องทำไม
เหนื่อยก็ยัง
เออ
เออ
มันแข็งแรง
แข็งแรง
ไปหับอะไรก็เขาไม่ไหวแล้วก็ต้องใช้ร้องเพลงเอา <laughs> บางที
แต่คน
วิธี วิธีการออกกำลังกายของยายจ้ะ
คนแล้วก่อนเขาก็ออกกำลังออกกำลังก็ไปหาบโน่นหาบนี่ทำอะไร
เหรอ
แล้วคนแก่ไปไม่ไหวก็ต้องร้อง
ต้องร้อง
เหนื่อยมันเหนื่อยเหมือนกันนะ
เออมันเหนื่อย
เออ
เหนื่อยถ้าเหนื่อยแล้วจะดีใช่ไหม
เหนื่อยเหือออกจะออก
เออยายเหือออกไปมั้งยังเช้าเนี่ย
ออก
ออกเหรอ
ออกมาไม่ค่อยมากครับ
ไม่ค่อยมากร้องเพลงเนี่ยนะ
เออ เออ
โอ้ เป็นการออกกำลังกายนะจ๊ะทุกคนใครที่อยากออกกำลังกายแต่ไปหาบอะไรไม่ไหวนะจ๊ะเหมือนยายก็ร้องเพลงเลยใช่ไหมยาย
มาร้องเพลงเอา
ร้องเพลงเอาเออ วันนี้หยุดแล้วพอละ
อืม
ต้องกินยาอะไรเนี่ยเช้าเนี่ยจะเอายาให้กินแล้วฉันก็ลืมไม่รู้จะเอายาอะไรให้ยายกินในตอนเช้าเนี่ย
ยาความดันถึงแล้ว
ยาความดันหนึ่งละอืม
เท่านั้นแล้วจำได้เท่านั้น
เหรอไขมันด้วยไหม
ไขมันตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไขมันกินตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ที่มันกินด้วยเปล่าเนาะ
กินตอนเย็นไขมันน่ะ
ไขมันลงตอนเย็นใช่ไหม
เออ
เช้านี้คือ
ความดัน
ความดันใช่ไหมเออแล้วยาบำรุงหนึ่งเม็ด
อ่า
หมอให้ยาบำรุงมากินด้วย
เออก็ยาบำรุงก็ก็ดีไปว่า
เออบำรุงความสวย
บำรุงกำลัง
ฮะ
บำรุงกำลัง
บำรุงกำลังไม่ใช่บำรุงความสวยเหรอ
อืม
ฮะ สวยไม่ไหวแล้ว โอเค ยายบอกขอบคุณทุกคนค่ะดิ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ที่ติดตามยาย
ที่ติดตามยาย
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ให้โชคดีนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะดิ
สวัสดีค่ะ
ถามดิว่ายายสวยไหม
มันก็บ้าว่าแต่แล้วจะไปพูด